และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียน ตอนธรณีแดเดือดณบัดนี้ ขอเชิญครับ บทที่ เก้าสิบแปด ซีแอลหลิน แห่งสืบราชการลับแดง หนทางเดินแคบและจำกัดเข้าทุกที มีการขึ้นบันไดวนเล็กๆที่ใช้สำหรับยามฉุกเฉิน สองหรือสามครั้งอาศัยแสงสว่างหลัวๆจากตะเกียงไฟฟ้าที่เจาะติดไว้กับพื้น ในที่สุดทางเดินเหลือช่องเฉพาะเคลื่อนไปได้แบบเรียงเดี่ยว ก่อนที่ฤทธีจะปริปากออกมาเช่นไรเขาพบตัวเองถูกนำไปในห้องตึกกระทัดรัด เย็นฉ่ำไปด้วยระบบ air condition เครื่องประดับห้องบอกลักษณะว่าเป็นงานชั้นดี บัดนี้เขากำหนดไม่ถูกแล้วว่าภายในห้องที่เขาปรากฏตัวเข้ามานี้โดยตามการนำของคนทั้งสองตั้งอยู่ในอาคารหลังใดอยู่ในทิศทางหรือทำมุมอย่างไรกับโกดังเก็บของแห้งอันเป็นสถานีแห่งแรกที่เขาย่างเข้ามาพบตกงั่นโฟ คนเดินตามหลังหยุดนิ่งอยู่กับที่อย่างมีวินัยส่วนคนเดินนำหน้าไปนั่งที่โต๊ะเชิญให้เขานั่งลงตรงข้ามด้วยถ้อยคำสุภาพแล้วหันไปพูดกับคนที่ยืนอยู่สองสามคำ ครู่เดียวคนคนนั้นก็นำถาดสกอตวิสกี้และโซดาพร้อมแก้วสองใบเข้ามาให้ ผู้ที่นั่งอยู่ตรงข้ามเขาเริ่มผสมวิสกี้ลงในแก้วสองใบแล้วภาษาอังกฤษอย่างนุ่มนวลคล่องแคล่วก็ดังออกมาจากคนผู้นั้น ผมรู้สึกยินดีมากที่ได้พบกัปตันอิสมาแอลตัวจริงครั้งนี้เป็นครั้งแรกทั้งทั้งที่ผมรู้จักคุณแต่เพียงนามมาเป็นเวลานานแล้วอ้อบางทีคุณอาจจะงงมากผมขอแนะนำตัวผมเองเสียเลยผมคือร้อยเอกหลินซีแอลหลิน แห่งฝ่ายสืบราชการลับกองทัพบกบนแผ่นดินใหญ่โอ้ฤทธีอุทานออกมาหมุนแก้วเหล้าค้างอยู่ในมือ เป็นเกียรติมากที่ได้รู้จักกับคุณร้อยเอกหลินแต่ถึงงั้นผมก็ยังงงอยู่ดีนั่นแหละคุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับผมเหรอแล้วคุณเข้ามามีงานอะไรอยู่ในประเทศไทยนี่ เกี่ยวมากทีเดียวครับ บุรุษผู้แนะนำตนว่าเป็นนายทหารฝ่ายสืบราชการลับแดงกล่าวช้าๆชัดถ้อยชัดคำอาการของเขาเต็มไปด้วยความเยือกเย็นสุขุมและฉลาดล้ำ ชนิดที่อดีตนายเรือเอกแห่งราชนาวีไทยบอกกับตนเองว่าเขาจะต้องระมัดระวังตนอย่างยิ่งยวด ผมเห็นจะต้องเปิดเผยอะไรที่คุณออกจะงงๆอยู่ให้คุณได้ทราบโดยถี่ถ้วนเสียแล้วละกัปตันที่ว่าคุณกับผมกับเรามีความเกี่ยวพันกันนั้นก็คือว่าเรากำลังจะต้องเป็นหน่วยเดียวกันทำงานอย่างเดียวกันร่วมอุดมคติและร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันอย่างชนิดที่คุณก็ปฏิเสธไม่ได้และก็คงยินดีด้วย คุณกำลังเดือดร้อนอยู่กับข้อกล่าวหาของกรมตำรวจแห่งประเทศไทยว่ามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์และดำเนินการเพื่อล้มล้างรัฐบาลไม่ใช่หรือครับ เขายิ่งทำเป็นงงหนักขึ้น ถูกแล้วครับนั่นเป็นประเด็นสำคัญที่สุดเราไม่สนใจว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มีอยู่ยังไงแต่เราสนใจอย่างเดียวคือรอบด้านของคุณในขณะนี้เป็นไฟที่ร้อนพยายามแผดเผาคุณอยู่ทุกขณะจนคุณต้องสมสารไม่มีที่จะพักพิงเราถือว่าเราเป็นสถานที่อันร่มเย็นสำหรับคุณพร้อมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือทุกด้านเพราะมองเห็นอยู่ว่าสิ่งที่คุณถูกกล่าวหานั้นเป็นสิ่งที่คุณกระทำถูกต้องแล้ว ผมเข้าใจแล้วฤทธีร้องขึ้น มันหมายถึงว่าทางตำรวจเขาพยายามกล่าวหาผมว่าเป็นคอมมิวนิสต์และก็จ้องที่จะล่าตัวผมไอ้ผมก็สมสารเตลิดเปิดเปิงไปอย่างไม่รู้ทิศรู้ทางจนกระทั่งขบวนการคอมมิวนิสต์แท้จริงยื่นมือเข้ามาให้ความอุปการะแก่ผมในแดนที่ผมเองก็ยังไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน ร้อยเอกหลินก้มศีรษะลงยิ้มพราย ความเข้าใจของคุณใกล้เคียงทีเดียวครับแม้จะไม่ถึงกับตรงเป้าหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามการเจาะจงเพื่อช่วยเหลือคุณในคราวนี้หาได้เป็นวัตถุประโยชน์โดยแท้จริงขององค์การคอมมิวนิสต์สากลไม่แต่เป็นเจตจำนงของกิจกรรมหนึ่งอันดำเนินอยู่เฉพาะทางด้านเอเชียอาคเนย์ในขณะนี้และกิจกรรมนั้นเป็นแขนงสำคัญแขนงหนึ่งของคอมมิวนิสต์สากลผมเองแท้จริงก็ไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงอะไรแต่ถูกส่งเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเพียงช่วยระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นมันเป็นไปตามสายโซ่เกี่ยวโยงแห่งภาคีความจริงเราต้องการติดต่อกับคุณมานานแล้วและก็เฝ้าดูคุณอยู่ด้วยความวิตกกังวลยิ่งแต่เราก็ไม่สามารถที่จะติดต่อกับคุณได้สำเร็จจนกระทั่งสิ่งแวดล้อมผลักดันคุณเข้ามาหาเราเองก่อนทุกสิ่งทุกอย่างผมอยากจะทราบความสมัครใจจากคุณว่าคุณมีความรังเกียจขัดข้องใจใดๆเกี่ยวกับการยื่นมือเข้าช่วยเหลือของคุณในครั้งนี้หรือเปล่า เขาหัวเราะออกมาดังๆผมก็บ้านะสิคุณในการที่ฝ่ายหนึ่งเกื้อหนุนช่วยชีวิตผมไว้แล้วผมดันไปรังเกียจหรือว่าขัดข้องอะไรอย่างที่คุณว่านั่นผมน่ะตกอยู่ในฐานะคนไม่มีแผ่นดินจะอยู่ทีเดียวนะคุณหลิน นายทหารสืบราชการลับแห่งกองทัพแดงก้มศีรษะลงอย่างพึงพอใจ ผมก็เชื่อเช่นนั้นขอให้ถือวันนี้เป็นการขอความเห็นหรือซักซ้อมความเข้าใจอันดีต่อกันเถอะในฐานะที่ผมนับหน้าที่จากหัวหน้าใหญ่ทางนี้ให้เป็นผู้สนทนาอะไรกับคุณเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะส่งคุณผ่านขึ้นไปพบบุคคลชั้นหัวหน้าเป็นลำดับชั้นไปอันที่จริงผมมีหน้าที่จะต้องเป็นผู้ต้อนรับคุณเป็นคนแรกในทันทีที่สายของเราส่งคุณเข้ามาแต่ผมเองเกรงไปว่าอาจจะมีความเข้าใจผิดกันเสียแต่ต้นเพราะคุณไม่รู้จักผมมาก่อนส่วนประการหนึ่งในด้านงานติดต่อชั้นต้นผมก็ไม่อยู่ในฐานะจะทำได้เพราะไม่เข้าใจในภาษาไทยและก็สิ่งแวดล้อมอื่นๆในเมืองไทยอีกมากคนที่เขามาแจ้งว่าเป็นนายเรือเอกฤทธีนฤบาลผู้ต้องหามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งกำลังจะเดินทางเข้ามาพบตามสายของเราน่ะผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นคุณตัวจริงหรือเปล่าอาจเป็นอุบายของพวกสืบราชการลับรัฐบาลไทยสวมรอยแทนเข้ามาก็ได้งานจารกรรมซ้อนของกรมสืบที่นี่เข้มแข็งจนเราประมาทไม่ได้เลยหนทางที่ดีและปลอดภัยที่สุดก็คือให้คุณติดต่ออยู่ที่ด่านแรกของเราเพื่อให้เขาตรวจสอบจนแน่ใจเสียก่อนคุณจึงพบกับเต็กง่านฟูก่อนที่จะได้พบผม เต็กงั่นฟูเป็นเอเย่นด่านนอกของกิจกรรมใต้ดินของเราที่นี่เขามีหน้าที่รับมอบหมายแต่ประการเดียวว่าบุรุษที่จะย่างเข้ามาเป็นเรือเอกฤทธีนฤบาลหรืออดีตกัปตันสลัดอิสมาแอลชาตัวจริงหรือไม่ถ้าใช่ก็ให้กดกริ่งสัญญาณบอกผมซึ่งรอคอยฟังข่าวอยู่และผมก็ออกไปรับคุณดังที่เห็นอยู่แล้วทีนี้ผมอยากจะเรียนถามคุณสักเล็กน้อยว่าคุณสนทนาอะไรกับต๊อกงั่นฟูเป็นเวลาเกือบสิบห้านาทีก่อนที่หมอนั่นจะกดกริ่งสัญญาณแจ้งให้ผมออกไปรับคุณทั้งทั้งที่หมอก็ไม่มีหน้าที่จะต้องพูดจาอะไรกับคุณมากไปกว่าดูให้แน่ใจว่าเป็นตัวคุณใช่หรือไม่เท่านั้นผมสามารถรู้ระยะเวลาที่คุณย่างเข้ามาและเปรียบเทียบกับเวลาที่ต๊อกงานฟูกดสัญญาณเรียกผมได้โดยเครื่องตรวจสอบอิเล็กทรอนิกส์ที่เราลอบติดไว้ที่หน้าประตูระหว่างที่คุณผ่านเข้ามาระยะเวลาที่รอคอยฟังผลอยู่นั่นผมกระวนกระวายพอดูเพราะไม่ทราบแน่ว่าคนที่ย่างเข้ามานั้นเป็นคุณจริงหรือเปล่าไอ้หมอตาเดียวนั่นก็ยังไม่เห็นส่งสัญญาณอะไรให้รู้เท่าแล้วเท่ารอดจนหมดเปลืองเวลามากมายเช่นนั้น ฤทธีหัวเราะออกมาอีกครั้งดื่มวิสกี้ในแก้วรวดเดียวพูดปนหัวเราะ คุณหลินคุณมีคนรอบคอบและก็ถี่ถ้วนดีจริงๆถูกละผมโอ้เออยู่กับไอ้ตาเดียวนานพอดูทีเดียวแหละไม่ใช่เพราะผมแต่เป็นเพราะมันนั่นแหละผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าทางฝ่ายคุณเตรียมคอยต้อนรับตัวผมอยู่แล้วเท่าที่ผมดันด้นเข้ามาพบตกงานฝูก็เข้ามาในแบบลูกค้าธรรมดาขออาศัยที่หลบซ่อนตัวโดยพร้อมที่จะจ่ายเงินให้ตามธรรมเนียมมันพูดจาหว่านล้อมเชิงต่อรองราคาก็ผมต่างหากที่ทำให้ช้าอยู่นี่ถ้าผมรู้ตัวว่ามีเกียรติโดยทางคนพร้อมที่จะรับอยู่แล้วผมไม่ยักกระเสียเงินหรอก หลินลืมตาโพลงเม้มริมฝีปากถามโดยเร็วคุณจ่ายเงินแน่ละผมจ่ายเพราะผมต้องการที่พักหลบตำรวจและการคุ้มครอง คุณจ่ายไปเท่าไหร่มันเรียกผมตั้งห้าพันแต่ผมให้มันไปพันเดียว สีหน้าของร้อยเอกหลินเครียดลงฉับพลันนั้นเขามองดูฤทธีอย่างเสียใจโคลงศีรษะช้าๆโอ้ร้ายกาจจริงโรคคอร์รัปชันในเมืองไทยนี่เห็นจะแก้ยากเหลือเกินแม้กระทั่งในวงการนอกกฎหมายตกงันฟูไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะเรียกร้องค่าตอบแทนจากคุณเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวเพราะเป็นหน้าที่โดยคำบัญชาจากท่านหัวหน้าใหญ่อยู่แล้วให้คอยต้อนรับคุณผมได้เรียนแล้วว่าหมอนั่นมีหน้าที่ประการเดียวคือดูให้แน่ว่าคุณเป็นตัวจริงๆหรือว่าใครอื่นแปลกปลอมมาเท่านั้นแล้วก็ส่งสัญญาณให้ผมรู้เป็นหมดหน้าที่ผมนึกไม่ถึงมาก่อนเลยว่าหมอจะแสวงหาผลประโยชน์อะไรกับโอกาสเล็กน้อยๆอย่างนี้ทำให้กิจการของเราหายนะมามากต่อมากแล้วผมจะให้เขาคืนเงินแก่คุณทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้อุบายช่อฉนไปและเห็นจะต้องหาเวลาอบรมสักที นายทหารสืบราชการลับฝ่ายแดงขยับจะออกปากสั่งแก่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาแต่ทันใดนั้นฤทธีก็ยับยั้งไว้ ช่างเถอะครับโปรดอย่าทำให้เรื่องวุ่นวายโดยไม่จำเป็นเลยขอให้คิดซะว่าเงินจำนวนนั้นเป็นเงินรางวัลที่ผมให้เขาด้วยความเต็มใจ ตกงานฝูก็เรียกว่ามีส่วนช่วยผมให้มีโชคได้อย่างวิเศษอยู่เหมือนกันถ้าในระหว่างพบปะกับผมเขาไม่ให้สัญญาณแก่คุณไปว่าผมคืออิสมาแอลชาตัวจริงผมก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้พบคุณและทราบความจริงอันเป็นประโยชน์ต่อผมดีไม่ดีผมอาจจะต้องประสบเคราะห์กรรมไปอีกทำนองหนึ่งในฐานะสงสัยว่าคนของกรมสืบราชการลับปลอมตัวสวมรอยมามันเป็นเรื่องสามัญธรรมดาที่ไม่น่าจะต้องสงสัยอะไรเลยเขาเองทำงานก็เพื่อเงินเรามีเราก็แบ่งกันบ้างเป็นไรมี แล้วเขาก็หัวเราะลงคอเอิกอักลินเล่าให้ตัวเองหน้าตาเฉย เออแน่หมอทำได้สนิทแนบเนียนพิลึกละไอ้ผมก็ยังนึกไปว่าขณะที่คุณกับลูกน้องออกไปค้นตัวผมน่ะคุณคือคนของตกงั่นฟูหลิ่วล้อชั้นเลวซะอีกเรื่องมันอยู่ที่ว่าไอ้หมอนั่น ตีกินวางท่าได้อย่างสนิทเพราะรู้จุดว่าคุณฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องว่าแต่นี่แน่ขอให้ผมรู้ฐานะตัวเองในขณะนี้หน่อยเถอะอะไรอะไรมันกลับตาลปัตรอย่างคาดฝันไม่ถึงมาก่อนหมดแล้วนี่ ขอเรียนตามตรงว่าเราต้องการคุณมาร่วมงานด้วยมีอะไรขัดข้องหรือเปล่า ฤทธีเปลี่ยนสีหน้ามาเป็นเคร่งขรึมเอางานเอาการงานอะไร งานเทคนิคโดยเฉพาะที่คุณมีความสามารถยอดเยี่ยมและก็เคยทำมาแล้วสมัยเมื่อยังร่มอยู่กับขบถชวาครั้งโน้นแหละครับ ผมยังไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่างคุณหลินเรื่องการร่วมงานของผมนั้นน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะผมเองก็ต้องการทำงานอะไรสักอย่างอยู่แล้วเพื่อการมีชีวิตรอดเพื่อให้ดำรงตนอยู่ได้โดยปลอดภัยจากเงื้อมมือกฎหมายประเทศไทยที่กำลังคุกคามไล่ต้อนผมอยู่เมื่อสมัยผมทำงานให้แก่ฝ่ายปฏิวัติชวาผมก็รู้ตัวเองดีว่างานนั้นเป็นงานแย่งอำนาจทางการเมืองระหว่างชวาสองฝ่ายโดยฝ่ายหนึ่งที่อยู่ในฐานะที่ผมก็เป็นสลัดอาชีพอยู่แล้วแต่สำหรับในคราวนี้ล่ะผมจะทำให้แก่ฝ่ายไหนข้อเสนอของคุณออกจะจู่โจมไปหน่อยไม่เปิดโอกาสให้ผมได้ทราบระแคะระคายอะไรล่วงหน้าเลย หลินยิ้มละไมสายตาที่จับนิ่งอยู่ยังใบหน้าเขาส่อแววพอใจยิ่ง ก็อยู่ในทำนองเดียวกันกับที่คุณเคยทำมาแล้วอีกนั่นแหละครับแต่ในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการปฏิวัติหรือว่าแย่งอำนาจอะไรแต่เป็นแผนการแทรกซึมรุกเงียบเกี่ยวกับลัทธิซึ่งทั่วโลกในขณะนี้ก็มีอยู่สองฝ่ายเท่านั้นคือเสรีประชาธิปไตยหรืออีกนัยหนึ่งที่เขาเรียกว่าจักรวรรดินิยมกับคอมมิวนิสต์การต่อสู้ขับเคี่ยวกันในคราวนี้ไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติผิวพรรณจะแบ่งเขาแบ่งเรากำหนดว่าใครเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูก็พิสูจน์ได้จากอุดมคติเท่านั้นแผนการที่เราดำเนินอยู่ทางเอเชียอาคเนย์ขณะนี้เรียกกันย่อๆว่าแผน เอส ซี ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นตรงต่อวูเต้ท่านประธานคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ฝ่ายตะวันออกเฉียงใต้วัตถุประสงค์อันเป็นแก่นแท้ของแผน เอส จี ก็คือจะปฏิบัติในทุกวิถีทางเพื่อขับไล่ลัทธิจักรวรรดินิยมให้หมดสิ้นไปจากภาคนี้ การอธิบายของร้อยเอกหลินไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรแก่เขาเพิ่มขึ้นนักเพราะมันเป็นการอธิบายแบบคอมมิวนิสต์ชั้นหัวหน้าคนหนึ่งซึ่งในขณะที่อธิบายก็มีนโยบายล้างสมองผู้ฟังเพื่อให้เกิดศรัทธาเลื่อมใสโน้มเอียงไปตามธรรมเนียมของคอมมิวนิสต์ทุกคน นั่นเป็นหลักการที่เด็กอมมือสักคนก็ย่อมจะเข้าใจดีอยู่แล้วหมอนั่นเอาปรัชญาของในมาร์กมาพูดซึ่งเขาเองก็เชี่ยวชาญอยู่สิ่งที่เขาต้องการให้หลินแย้มออกมาไม่ใช่หลักใหญ่ที่ใครก็รู้อยู่ว่าคอมมิวนิสต์ต้องการอะไรเขาต้องการรู้ว่าทูตนรกวูเต้หรืออีกนัยหนึ่งแผนการ เอส ซี มีความพิสดารของมันอยู่เช่นไรต่างหากนั่นเป็นประเด็นสำคัญทีเดียว เอส ซี ที่สุบินผู้เคราะห์ร้ายกล่าวไว้ว่าเป็นมรดกจากจางซูเหลียง เอส ซี ที่ทำให้อุบัติการร้ายอันคะเนได้ยากเกิดขึ้นที่ชายแดนภาคใต้ทำให้เกิดปาฏิหาริย์บนท้องฟ้าแล้วก็โมฮัมหมัดดาอุสผู้วิเศษเหาะลงมาจากสวรรค์จนกระทั่งมีลูกศิษย์ลูกหาผู้เลื่อมใสนับถือทั่วแดนนั้น ซี แอล หลินมาจากกองการจารกรรมฝ่ายแดงลงได้ถูกคัดเลือกให้มาปฏิบัติงานนอกประเทศอย่างกว้างขวางเช่นนี้แล้วก็เชื่อได้แน่ว่า หมอต้องเป็นนายทหารสืบราชการลับมือชั้นไหนคงไม่ง่ายนักที่เขาจะล่อให้หมออำนวยประโยชน์คืบหน้าแก่เขาตามที่กระหาย มันตรงกันข้ามทีเดียวถ้าพลาดพลั้งส่ออะไรออกไปให้เป็นพิรุธเขาจะเป็นฝ่ายอับจนเสียเปล่าๆเดี๋ยวนี้เขาพอจะเข้าใจแล้วด่านสำคัญที่สุดของเขาก่อนที่จะพุ่งเข้าไปสู่ใจกลางของมหาทูตร้ายคือร้อยเอกหลินนี่เองหาเชตกง่านฝูหรือใครอื่นใดอันเป็นประเภทชั้นขี้ครอก วูเต้รอบคอบพอใช้ที่ส่งนักสอบสวนมือชั้นดีมาเพื่อจุดประสงค์ซักฟอกเขาให้แน่ใจเสียก่อน คนคนนี้ทดสอบเขาในหลักของจารกรรมตามแบบฉบับทีเดียวถ้าบังเอิญเขาทำอะไรลงไปในขณะนี้ให้ร้อยเอกหลินบันทึกไปในรายงานสอบสวนว่าพิรุธอันไม่น่าไว้วางใจสั้นๆเท่านั้นเอวังของฤทธีนฤบาลพร้อมทั้งงานสืบราชการลับรัฐบาลไทยก็เห็นจะมาลงเอยเอาด้วยประการฉะนี้ สำนึกเตือนในใจข้อนั้น ทำให้รั้งอะไรต่ออะไรไว้อย่างเต็มสติปัญญาแม้ภาวะความเครียดของอารมณ์จะทำให้เขาอยากเคี้ยวยาระงับประสาทอีกสักเม็ดก็ยังไม่กล้าเพราะกลัวหลินจะจับความรู้สึกกระสับกระส่ายภายในของเขาได้ ดื่มอีกแก้วแล้วฤทธีก็เปรยยิ้มยิ้มว่า คุณน่าจะทราบดีอยู่แล้วว่าผมไม่อยู่ในฐานะที่จะปฏิเสธอะไรได้เลยดีเหมือนกันผมเบื่อไอ้การที่จะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหมือนหมาไม่มีเจ้าของตัวหนึ่งแล้วก็ยังถูกตามล่าอย่างหัวซุกหัวซุนถ้าคุณเคยศึกษาประวัติผมมาก่อนแล้วก็จะเห็นว่าผมไม่เคยอับจนทุเรศทุรังที่ไหนเกินไปกว่าเมืองไทย ทั้งๆที่คุณเองก็เคยมีชีวิตอันยิ่งใหญ่เทียบเท่ารายาในรัฐมาลายูมาก่อนมีทั้งบารมีอำนาจและก็ชื่อเสียงอิทธิพล หลินเสริมมาโดยเร็วตาลุกเป็นประกายอย่างตื่นเต้นปิติใจลุกขึ้นยืนส่งมือให้เขาจับแล้วบีบแน่น กัปตันอิสมาแอลคุณทำให้ผมยินดีจนกล่าวไม่ถูกผมไม่กล้าที่จะคาดล่วงหน้าว่าสิ่งที่ผมได้รับมอบหมายมาจากหัวหน้าใหญ่จะสำเร็จลงได้ด้วยดีน่าปลื้มเช่นนี้ ผมจะเริ่มต้นงานยังไง นั่นเป็นหน้าที่ของบุคคลชั้นเจ้านายขึ้นไปแล้วละก่อนอื่นผมขอดื่มร่วมกับคุณในการตกลงกันได้ด้วยดี ร้อยเอกหลินสัมผัสแก้วกับเขาและยกขึ้นดื่มรวดเดียว ฤทธีดื่มตามในลักษณะเช่นเดียวกัน ทั้งสองยืนประจันกันอยู่ในระยะใกล้ซีแอลหลินต่ำกว่าเขาเล็กน้อยลักษณะองอาจผึ่งผายและออกจะเป็นชายหนุ่มที่มีเสน่ห์พอตัวทีเดียวเฉลียวฉลาดและคล่องแคล่วว่องไวก่อไปด้วยความสุภาพแต่ก็น่าเกรงขามน่าเสียดายที่เขาเป็นนายทหารฝ่ายแดงผู้แสนที่จะเคร่งและเฉียบขาดต่ออุดมการณ์ทั้งๆที่ลักษณะของเขาก็บ่งชัดได้ว่าได้รับการศึกษามาแล้วอย่างดี ก่อนคำพูดใดๆอันจะมีขึ้นระหว่างฤทธีหรือร้อยเอกหลินเสียงกังวานเบาๆแต่เต็มไปด้วยอำนาจก็แว่วออกมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งเบื้องหลังโต๊ะทำงานของหลิน กัปตันหลินส่งคนที่เราต้องการเขาอย่างที่สุดผ่านเข้ามาให้ฉัน นั่นเป็นภาษาอังกฤษที่แจ่มแจ๋วตำแหน่งที่มาคือลำโพงถ่ายทอดเสียงซึ่งซ่อนอยู่เบื้องหลังรูปวาดด้วยดินสอถ่านของโจเซฟสตาลินและผู้พูดเป็นเสียงผู้หญิงฟังชัดจากน้ำเสียง หลินถลาปราดเข้าไปที่โต๊ะอีกตัวหนึ่งใกล้ๆกับตำแหน่งที่วางของลำโพงขยายเสียงเปิดเครื่องโทรศัพท์สำหรับติดต่อภายในขึ้นน้ำเสียงของเขาที่กล่าวตอบออกไปเต็มไปด้วยอาการคารวะอ่อนน้อมยิ่งดูเหมือนจะเป็นคำจับหางเสียงได้ว่า ขอรับคุณนายผมจะจัดส่งเขาไปเดี๋ยวนี้แหละ แล้วก็หันมาทางเขาเอื้อมมือมาจับอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างดูจะเป็นโชคของคุณเหลือเกินนี่ผมไม่ยักกะคาดมาก่อนว่าการสนทนาระหว่างคุณกับผมจะได้รับการเอาใจใส่อย่างจดจ่อจากท่านหัวหน้าคนสำคัญของเราท่านหนึ่งเธอคงถ่ายทอดเสียงรับฟังอยู่อย่างใกล้ชิดทุกระยะทีเดียวคุณคงได้ยินคำสั่งของเธอที่มีมาถึงผมหยกๆแล้ว หัวใจของฤทธีเต้นแรงอย่างประหลาดขณะที่ถามว่าใครผมหมายถึงเสียงสั่งที่จะให้ผมเข้าไปพบ เลขาธิการใหญ่แห่งพรรคของเรานากาสรีปัตรา ฤทธีนฤบาลกำลังจะหันไปจัดการกับเจ้าสกอตที่เหลือติดก้อนแก้วของเขาสะดุดเกิกชะงักนิ่งอยู่กับที่ณบัดนั้น หัวใจของเขาหดวูบและปัจจุบันทันด่วนก็พองโตขยายขึ้นแทบว่าจะคับซี่โครงเพราะปรับความรู้สึกที่เตรียมรับไม่ทัน แต่ก็ทันทีทันควันเช่นเดียวกันก่อนที่หลินจะสังเกตเห็นความตื่นเต้นของเขาฤทธีก็อยู่ในสภาพปกติแล้วทว่าภายในเลือดทุกหยดกำลังวิ่งพล่านร้อนชา นากาสรีปัตราจารสตรีผู้ลึกลับที่สุดซึ่งเขาตามรอยหล่อนมาอย่างแทบจะพลิกแผ่นดินนี่เขาฝันไปหรือเปล่าในสำนึกที่ว่าอีกเพียงสองสามวินาทีข้างหน้านี้เขาก็จะเผชิญหล่อนแล้ว แม่ระเด่นตัวการผู้แสนจะลึกลับผู้นั้น ก็คงจะต้องรอติดตามทูตนรกตอนธรณีแดเดือด บทที่เก้าสิบเก้ากันต่อไป ขอขอบพระคุณท่านผู้ประพันธ์ พนมเทียน และสำหรับท่านผู้ติดตามก็ขอให้โชคดีมีสุข พบกันใหม่บทต่อไปสวัสดีครับ